อันนี้ก็มาชมสวนผักหลังบ้านข้างครัว อันนี้พริกที่มันอยู่ในร่ม แล้วเราก็เพิ่งจะเอาออกมาดูสีขาวเชียว เดี๋ยวเอาออกมาแล้วก็จะฉีด น้ำหมักอะไรให้เขา ตัดแต่ง มันโทรมมาก เพราะว่ามันอยู่ข้างในนู่น นี่ก็จะพาไปชมไหมเนี่ยค่ะ ชมพริก พริก อันนี้ถังน้ำหมัก นมสด อันนี้นมที่ เต้าเลยนะ เพื่อนลูกสาวมาให้เขามีฟาร์มนมวัว ฟาร์มวัวนม แล้วก็เลยไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำปุ๋ยหรอก เขาเอามาให้2ถุง แม่ก็ต้มไว้ แล้วก็ลืมเข้าตู้เย็น มันก็เลยเป็นโยเกิร์ต มันจะเป็น เหมือนโยเกิร์ตเลยอะ่ะ เลยไม่กล้ากิน ไม่รู้จะทำไงก็เลยเอามาทำน้ำหมัก อันนี้ก็น้ำหมักเปลือกมะนาว อันนี้นางเอกของเรา น้ำส้ม อันนั้น นะคะ เราฉีด บ่อยๆก็ ดู มากเลย ดูค่ะ พริก ไม่มีโรคมีภัยแล้ว ตอนนี้ งามมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมกำลังจะมีลูก ดอกดกจริงๆเลย โคนต้นก็จะเอานมสดรดราด น้ำหมักนมสด ส่วนใบก็จะเอาน้ำส้มไอ้นั้นเลยค่ะ ที่เรา ทำกันวันนั้นนะคะ ที่ฉีดให้ดูวันนั้นนะคะ นี่ค่ะ ดกมากๆเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ พริกนี้ก็กินได้ตลอดปีนะคะ มีหลายชั้นด้วย <laughs> มีชั้น1ชั้น2นู่นน่ะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน โอ้ยตอนแรกนะ มีเพลี้ยเต็มเลยเนี่ย จำได้ว่าลูกนี้ ถ่ายให้ดูข้างก่อนนี่ นี่ มีทุกยอดเลย เนี่ย ติดทุกยอดเลย เห็นไหมไม่มีเพลี้ยเขาก็ติดงามจ้ะ ปลูกต้นเดียวไว้ติดกับครัวนี่ กินได้ตลอดปีเนาะ อันนี้คืออีกต้นหนึ่ง แต่ใช้เวลานานอยู่กว่าเขาจะเป็นดอก 70 วัน อันนี้มะเขือ มะเขือตัดแต่งกิ่งออกแล้ว ฉีดน้ำหมักเหมือนกัน โคนต้นก็รดราดด้วยนมสด <laughs> นมสดเนี่ยขาวๆอะ ค่ะ เมื่อวานตัดทำความสะอาดตรงนี้ ทีนี้ผักก้านจองเราปลูกไว้กินก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้กุ้ยช่าย อันนี้ก็จะเป็นฟักทอง เนี่ยขึ้นมาแล้วจะติดไหมน้อนี่ ต้องผสมเกสรหรือเปล่า นี่ แต่เขายึดพื้นที่ของไอ้นั่นนะ อันนี้เต่าทองนะ ถ้ากินแบบนี้ เขายึดพื้นที่กับมะระขี้นกไปแล้ว นี่ แย่งกัน ค้างตรงนี้ พริกต้นนี้ก็จะเอาออกไปแดดแล้วนี่ มีลูกแล้วนี่ พันธุ์เดียวกันค่ะ พันธุ์นี้ดกมากเลย ชอบมากเลย ลูกจะใสใช่ อันนี้จะมีรสนี่พอดีกินกับแหนมกับส้มแล้วก็กับก๋วยเตี๋ยวนี่ ถ้าลูกขนาดนี้นะ เนี่ย เผ็ดพอดีเลย เผ็ดกำลังดี อร่อย ตำน้ำพริกกะปิก็อร่อยหอม นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละครัว เอ้ย ไม่ใช่ ผักข้างครัว อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ เมื่อคืนหมอกลงเนาะ เปียกหมดเลย ไปทำน้ำชา ใบตะไคร้หอม ต้มน้ำชาไว้ ใบตะไคร้หน่อหอมก็ใส่กับใบเตยนิดนึง ใส่กับใบเตยนิดนึง เมื่อวานทำต้มจืดมะระ ใส่ปีกไก่ อุ้ย ดูใบเตยเรา ไม่มีเหลือเลย เพราะว่ากินทำน้ำชาทุกวัน <laughs> เหลือแต่ยอด อุ้ย ไอ้นี่อ่อนใช่ ชิงชุยฉ่าย ไปทำน้ำชา กินตอนเช้า วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ